ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะถึงคราวราศีมีนบ้างนะคะ ที่จะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินของคุณในช่วงเวลา นี้นะคะ ไปจนถึงเดือนเมษายนวันที่ 31 กันเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะ คุณสามารถเช็คลัคนาแล้วก็ราศีของคุณได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะโอเคสำหรับชาวราศีมีนเนาะ คลิปนี้นะคะเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอะไรฟังแล้วไม่ดีต่อใจ หรืออะไรฟังแล้วรู้สึกติดขัดไม่โอเคกับความรู้สึกหรือไม่โอเค กดปิดได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะจะเอาความจริงมาพูดกันเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ เราพูดตามกฎแห่งกรรมนะแล้วก็พูดตามพลังงานที่เราได้รับมา ถ้าอะไรมันทำให้ไม่สบายใจก็ขอให้ปิดไปนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณที่คุณจะต้องมานั่งรับรู้อะไรแบบนี้ หรือว่าคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ ข้อมูลของคุณจริงๆ Energy ไม่ตรงจริงๆ กดปิดไปได้เลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีมีนนะคะ ขอดูสถานการณ์การงานชาวราศีมีนหน่อยค่ะ การงานการเงินชาวราศีมีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ Magician Reverse Seven of Swords นะคะHermit ค่ะ Empress แล้วก็ Eight of Wands Reverse ในเคสนี้นะคะ เป็นไปได้หลายแบบ เพราะว่ามันเป็นคำทำนายโดยรวมเนาะ คุณจะต้อง มีสติพิจารณาเอาเป็นส่วนๆไปนะคะ โอเค เนาะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะจัดการกับเรื่องของการงานการเงินไม่ได้ เพราะว่าคุณเคยถูกหักหลังมาก่อน หักหลังอะโดนหักหลังหรือว่าโดนอะไรที่แบบ คุณทำอะไรแล้วมันไม่ได้ประโยชน์เท่าที่คุณทำออกไป หรือว่าคุณไว้ใจคนคนหนึ่งมากๆ แล้วเขาหักหลังคุณ แล้วคุณไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับคุณได้อะแล้วคุณพยายามสงบจิตสงบใจ พยายามหาทางออกนะ ในที่นี้นะคะ คุณก็พยายามปรึกษาแม่ นะคะ หรือว่าปรึกษาผู้หญิง เป็นภรรยาของคุณที่เป็นแม่ของลูกคุณ หรือว่าปรึกษาผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะ แต่คุณก็รู้สึกว่า มันไม่ชัดเจนอะมันไม่ได้สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้เลยอะ เนาะเหมือนกับแบบคำแนะนำของเขาอะมันช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้แล้วในจุดนี้ในตอนนี้นะ มันแบบคุณเฟลจริงๆ เพราะคุณไม่สามารถที่จะจัดการกับการงานการเงินได้นะคะแล้วก็คนที่คอย support คุณอะมันเหมือนกับแบบ เขาก็ไม่สามารถที่จะ support คุณได้แล้วนะในอีกนัยหนึ่งนะคะ คุณอาจจะแบบอยู่ในช่วงของการที่แบบ ทำอะไรก็ต้องแอบทำอ่ะเหมือนที่บ้านไม่สนับสนุนนะเหมือนแม่ของลูกหรือว่าเป็นแม่ของคุณเองเนี่ยแหละที่ไม่สนับสนุนคุณนะคะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักสามเศร้าด้วยนะ โอเคอันนี้เราไม่อ่านนะคะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ อันนี้ energy ของคุณสถานการณ์ในตอนนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะว่าที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรคะ Five of Pentacles นะคะคุณเอาคุณค่าของคุณนะไปผูกติดกับสิ่งที่คุณมีนะ หมายถึงทรัพย์สินภายนอกนะคะแล้วพอเวลาที่แบบคุณสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปอ่ะคุณก็จะรู้สึกได้ว่าแบบตัวเองไม่มีค่าทั้งที่คุณแบบตัวคุณเองอ่ะมีค่าอยู่แล้วนะมีค่าแล้วก็แบบ เป็นคนที่ต่อให้แบบไม่ได้เกิดมามีฐานะที่ร่ำรวยอะไรอย่างนั้นนะคะคุณก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็มีเงินมีทองได้นะเพราะว่าเงินทองนะคะมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณเกิดมารวยแล้วแล้วคุณก็จะแบบมีเงินตลอดชีวิตหรือว่าคุณเกิดมาจนแล้วคุณจะต้องแบบไม่มีกินไม่มีใช้ตลอดชีวิตมันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนะคะ mindset ตรงนี้คุณจะต้องปรับเปลี่ยน mindset ของคุณมันอยู่ที่ mindset ของคุณนะ Five of Pentacles นะคะมันอยู่ที่ความคิดของคุณมันก็เลยทำให้คุณเป็นแบบนี้ต้องพบเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะชาวราศีมีนเนาะเดี๋ยวดูค่ะชาวราศีมีนเดือนเมษายนจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ค่ะ Knight of Cups นะคะแล้วก็ Seven of Cups โอเค เดือนเมษายนนะคะคุณจะเจอสิ่งที่ใช่ นะมันจะมีตัวเลือกให้แบบทำให้คุณต้องคิดมากคิดหนักอะเพราะคุณแบบบางสิ่งบางอย่างบังตาคุณทำให้คุณมองไม่เห็นหนทางที่ใช่จริงๆนะคะโอเค ในเดือนเมษายนนะคุณจะเจอทางออกที่ดีทางออกที่ใช่แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะทำเพราะคุณไม่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ใช่จริงๆเหมือนกับเด็กคนนี้ค่ะเจอถ้วยที่ดีแบบเจอถ้วยทองอะแต่ว่าดูสิคะว่าสนิมมันขึ้นแล้วก็มีปลาหมึกอยู่ด้วย แล้วเด็กคนนี้ก็ไม่มั่นใจว่าอันนี้มันเป็นถ้วยทองจริงหรือเปล่ามันก็เหมือนกับสถานการณ์ของคุณในช่วงเดือนเมษายนที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคุณเจอทางออกที่ดีคุณเจอทางออกที่ใช่แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำมันลงไปแล้วคุณจะคิดเยอะมากๆเลยทางออกเนี่ยมันจะทำให้คุณคิดเยอะมากๆนะคะ โอเคอันนี้คือสิ่งที่คุณจะเจอในช่วงเดือนเมษายนนะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ เราขอไพ่หน่อยค่ะไพ่จะบอกอะไร เท่าที่บอกได้ไพ่อยากพูดอะไรคะ Queen of Wands Queen of Swords นะคะ The Moon Reverse Nine of Wands Reverse สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ การที่คุณอยู่ในหมู่คนหมู่มากอะค่ะ คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากนะ แต่การเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ บางครั้งบางทีนะ มันก็อาจจะนำอารมณ์ที่แบบ อารมณ์ที่มันไม่ใช่ตัวของคุณเองจริงๆ หรือว่าอารมณ์ที่แบบ มันถูกแรงกดดันจากภายนอก เพราะว่าสังคมและคนรอบข้างของคุณนะ มันอาจจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะเป็นตัวตนของตัวเองได้ 100% เต็มจริงๆ แล้วก็ในจุดๆนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนในตัวเอง แล้วก็อาจจะแบบทำให้คุณรู้สึกได้ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะ บางครั้งบางทีอะค่ะ การที่คุณทำตามคนอื่นมากเกินไป แล้วคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยเนี่ย มันจะทำให้คุณสับสนในตัวเอง แล้วคุณจะหลง จะลืมคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมี หรือว่าในอีกนัยยะหนึ่งนะคะ การที่คุณเป็นคนของสังคม การที่สังคมให้แบบให้ค่าคุณ ให้คุณค่าของคุณอะ มันอาจจะทำให้คุณหลง ยึดติดนะคะ แล้วก็พยายามเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะให้คุณเป็น ทั้งๆที่เขาไม่ได้รักในตัวตนของคุณเลย เขาไม่ได้รักในความเป็นคุณเลย เขารักในภาพที่คุณสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้น ก็อย่าหลงมายาตรงนี้จนลืมนะคะ ว่าตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนั้นเป็นยังไง โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชาวราศีมีนนั้นก็พูดได้แค่นี้เนาะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าคลิปนี้นะเป็นคลิปกฎแห่งกรรมนะคะ เป็น แนนใช้กฎแห่งกรรมอะเพราะฉะนั้นอะมันก็จะบอกได้เท่าที่สามารถบอกได้ในแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนที่เข้ามาดูกรรมที่คุณทำมันต่างกันนะคะ มันไม่ใช่กรรมของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแนนก็อ่านเท่าที่แนนจะอ่านได้โดยที่ทุกคนนะคะ ก็จะได้รับรู้ในส่วนนี้ที่เปิดเผยได้จริงๆนะ มันก็ยังมีเบื้องลึกอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันก็ยังไม่สามารถที่จะพูดได้ในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของคุณ หรือว่าอีกในนึงนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ใช่ที่อะคุณจะต้องมารับรู้ส่วนตัว มันไม่ได้แบบคนอื่นจะต้องมารับรู้อะไรด้วย อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะแชร์คลิปนี้ไปนะ แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วก็สามารถดึงสติ ให้กลับมาอยู่ในจุดที่ เป็นตัวของตัวเองได้นะคะ ก็ส่งต่อออกไปได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ไพ่ นะคะ เป็นคำแทนใจนะคะ หรือว่าจะสื่อสารตัวตนของคุณออกไปจริงๆ ก็สามารถทำได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe แล้วก็ทุกๆแชร์เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวราศีมีน บ๊ายบายค่ะ